สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเลยนะคะ ก็พอดีเห็นพี่ถอนกับลุงม็อกมาพอดี
ขวดอันนี้หักแล้ว
ก็
ไม่เป็นไรมันสดอยู่
พอดี ช่วยเขายกเก้าอี้ออกมา
เอา
ตอนนี้เขาก็จะเริ่มค้าขายแล้วค่ะ ฟักทองค่ะ
แก่แล้ว
แก่แล้วค่ะ ฟักทองพันคังคก เออ สีเมาดีว่ะ
เริ่ม
บ้านค่อยน่ะเพื่อเดี๋ยวว่าถามว่าอันเพื่อนเพื่อได้ฟักทอง เนี่ยนะคะฟักทองร้านเจ๊ถอน ป้า
12 โลหนึ่ง
12 โล
ลูกนึง12 โล
อันนี้จากโลสอะ
12 โล
กวยกวย
โลละ20แพงไหมส้มโอโลละ20
ค่อยไม่เคยขายอ่ะ
เนาะ
ขายไม่ได้ก็ไปวางให้ป่าอาจารย์สมบัติดู
เออ เห็นขายไม่ได้ก็โทรบอกค่อย ค่อยละ
ส้มโอไวขนาดเลยนะ
ไวที่ได้ของฟรีนะ
น้ำไปนั่งโซฟาไหม
ขายไม่ได้ก็ไปวาง
ไปเล่นโซฟาไหม
หาค่อยยังละทายเฮ้ยหยาค่อยเบิ่งอยู่เพราะว่า
มันยังไม่ทันเมาดี
อีกลูกนึงนะยังไม่ค่อยแก่ดีเลย
มันยังไม่เมาดี ขวดหักมัดเลย
ว่าโทรเอาไปคือมีรับ
โอ้ขายฟักทอง
ขายฟักทองก็มีแม่ค้าคือแม่แบมนะคะ มาช่วยป้าถอนขาย
ค่อยไม่ได้ปลูกฟักทองเด้อ ค่อยปลูกมะเอือ
มา เนี่ยค่ะ ดูแม่ค้าสองคนคงขายไม่ออกนะคะยายถอนกับยายแบม
เราลองนั่งดูก่อนเดี๋ยวชุดหลังเนี่ยเอารถไถไปใส่มา เอารถไถ
มันเหลือเยอะหรอตะม็อก
โอ้ยชุดแรกเองเด้อ
โอ้ อันนี้ยังไม่ได้พอชุดเด้อ
เพื่อว่าบ้านค่อยเขาบอกว่าเพื่อได้มาอูบขายแล้วค่อยขึ้นมาของอ้อยถอนนั้นยังมีแก้แรกๆนะ ค่ะเนี่ย ดูแม่ค้านอนนะคะ มาช่วย ป้าถอน เนี่ยค่ะ ถ้าใคร โอ้ย ฟักทอง
รอบใหม่เอารถ
โคตรฟักทองเลยนะเนี่ย
ไถไปใส่
ดูดิ
ไปดูซาเล้งมาฮะ
หูย เห็นอันค่อยเห็นยาค่อยซื้ออยู่แมคโครนะ58 บาท ค่อยละกวยกวยฮะค่อยยังละซื้อไปอันฟะเขาอยู่ สามีจะมาแล้ว ค่อยบอกว่ารักษาตัวก่อนเถอะอย่าเพิ่งรีบมา ให้มันครบเดือนฝนตกค่อยมา เอาโอ้แสดงว่า ป้าลูกนะ
แสดงว่าอะไร
เจ้าเบาสมควรขายอันกิโลเท่าเลย
กิโล
ต้องเป็นเอ้ยค่อยเอ้ยค่อยหูจักเอ้ยถอน
โลละ20
อุ้ยเดี๋ยว FC เจ้าเห็นเขาก็เหมาหมดแล้วล่ะ
นั่นแหละว่า20ไปก่อนไทยบ้านเฮายังว่ากันทีหลัง
สนใจทักได้เลยนะคะ ฟักทองเจ๊ถอน ไอ้มะอึเจ๊ถอน
โลละ 20 บาทนะ
โลละ 20 บาทค่ะ ถ้าสั่งให้แม่แบมกับส้มก็ได้ <laughs> รับเสมอ นี่ เนาะ
สวัสดีค่ะแม่อ้อย
มะอุนะ
ถอนเด้อ แต่ฟักทองนะของค่อย
มะอึของยาย มะอึ
มะอึของยายถอน มะทองของค่อย
ไปตัดลำมันนะคะ เกือบอาทิตย์แล้ว
แม่อ้อยไปเที่ยวไหนมา
ปู
นี่มาเอามากินแล้ว
เอาขึ้นไป มะอึ <laughs> ฟักทอง
12 โล
มะอึก็มี ฟักทองก็ได้
อันนี้ให้แม่เลย 12 โลนี่ เบลเริ่มเลยหนูหามา
อ๋อ เบลเริ่มเฮิมเลยเนาะ ดูดิ
ขายก็ขาย แจกก็แจกมาเอา
คันไม่มาด้วยตัวเองไม่ให้เด้อ
ตะมอกบอกให้แม่อ้อยมาเอาเองเลย
ถ้าไม่มาด้วยตัวเองไม่ให้เด้อ
คิดดีกว่า
ฮะ
พาลุงรีเว่นมา
โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ
ไปเอามากี้นี่